สวัสดีทุกคนมื้อนี้มาพบกับน้องอูเนาะพบกับน้อง Oulongxan แล้วก็มาพบกับตุ๊กตาสาวซำเหนือเนาะแล้วก็ซีซ่องสาวซำเหนือ Channel เนาะซึ่งตอนนี้น้องอูกับตุ๊กกะพาอูมาอยู่ที่ขัวน้ำซำเนาะขัวน้ำซำซึ่งเป็นแม่น้ำสายหลักของเมืองซำเหนือแขวงหัวพันเนาะตรงมองนี่ก็คือเป็นแม่น้ำซำจะไหลผ่านอันนี้เนาะแต่ว่าเป็นอย่างมื้อนี้น้ำคือขุ่นแท้
ขัวน้ำซำ ฝนตกเลย
โอ้ฝนตกเมื่อวานฝนตกเมื่อวานลืมไปแล้วเมื่อวานที่ฝนตกนี่แล้วทุกคนมันก็ที่เป็นแบบแม่น้ำไหลแบบนี้แต่ว่า น้ำจะบ่ใหญ่เนาะน้ำจะบ่ใหญ่ปานไหนน้ำแบบ ทุกเลิกบ่สนิท
บ่
บ่เลิกว่ะเพียงนี้ว่ะ
เออประมาณนั้นแหละ
เพียงนี้ข้ามได้บอก แม่พูดว่าคันว่าอันอู้มายามฮ้อนั่นจะพาอู้ไปซ้อนแต่ว่าอันนี้หนาวแม่บ่กล้าพาไปซ้อนเพราะมันหนาวแฮงว่าซั่นกันดิแล้วตอนนี้ก็คือ อู้กับตุ๊กที่พากันไปบ้านอย่างก่อนตุ๊ก
ว่าสิไปบ้านน้องไอ
อ๋อว่าสิไปบ้านไอ้นี่เว้าเท้าความเนาะไอ้นี่เป็นหมู่ที่เฮียนำกันอยู่มหาลัยอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์แต่ว่าเฮียนจบไปแล้วก็คือแยกย้ายกันแต่ว่าไอ้ก็เป็นคนซำเหนือแล้ววันนี้อ่านตุกว่าบ้านไอ้ก็อยู่ในเมืองซำเหนืออูก็เลยว่าอยากไปเบิ่งเสียนะแต่ว่าไอ้บ่ได้อยู่บ้านดอกไอ้อยู่เวียงจันทน์พุ้น <laughs> เพราะว่าตอนนี้แต่ว่าบ่ฮู้ว่าทางไปทางไหนไปทางนี้บ่ เอี้ยวไปทางใด
กลับคืน
แล้วมาพามาอย่างทางนี้
<laughs>
บ่พากลับคืนแล้วพามาอย่างทางนี้
พามาเลาะเบิงมาเลาะเบิงบิว
งงเลย พอเลาะเบิ่งว่าซั่นอันนี้แม่เขาจะตัดทางอย่างนี้
เขาจะเอาทางไปหนองค้างเลยเดินบินหนองค้าง
เอาแล้วต้องตัดอันนี้
อันนั้นแม่นเขาจะตัดภูเด้แม่นต้องจุกเทื่อน้อยเทื่อน้อยเป็นขั้นเป็นขั้นไป
อ๋อ
น่าจะแม่นดินเขาเจ้าเต้น
อ๋อ อันนี้ก็คือแบบทางนี้ก็คือ <laughs> จะเป็นภูแบบนี้เนาะเป็นภูแบบนี้ อันนั้นก็เป็นหมู่น้องอูเนาะมานำกันเฮ้ยเขี้ยวมา แม่ เขี้ยวมายืน
<laughs> มันย่านมึง
เดี๋ยวเขาจะกระเตา
เดี๋ยวมันย่านมึง มันย่านมึง
<laughs> พาหมู่น้องอูมากันเนาะอุ้ยผมแม่น <laughs> ช่วย ตอนนี้ก็
มันย่านมึงมันบ่มาแล้วล่ะ
เฮ้ยเขี้ยวมา เฮ้ย ทุกคนเดี๋ยวคอยซีสนแล้วเนาะซึ่งตอนนี้เราก็คือไปบ้านไอ้กันเนาะว่าเป็นอะไรแต่ว่าบ่เคยไปจากเทื่อ แต่ว่าไปก็คือซิบ่ได้ไปเฮือนเราดอกเพราะว่าบ่ฮู้เฮือนเรา <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งว่าแถว
มันสิฮอดบ่
ว่าแถวนั้นมันสิเป็นอะไรว่าเฮาสิไปฮอดบ้านนั่นบ่เพราะว่าตุ๊กก็บ่เคยไปจากเทื่อเคยไปบ่
เคยไปแต่ว่ามันไกลนะยันบ่ฮอด
มันไกลยังบ่ฮอดเราเบิ่งเนาะว่าสิเฮาสิฮอดบ่
เขามันเลาะบ้านแถวแถวนี้
เออมึงรถ
กูบ่กล้าไปอันนี้ทางใหม่
แม่นะ
เออกูพามึงขึ้นทางนั้น
บ่
กูพามึงขี่รถเลาะกูบ่เคยมา
ไปก่อนเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอ้ทุกคนนั่นคือป่าไม้แปลกเนาะ บ่ฮู้ว่าจะเห็นกันเลยหรือบ่
ชำเหนือ3 กิโล มาแต่เล็กน้อย จากเรียนอยู่ฟ้าครับ
<laughs>
ย่างมาอุ้ยหมด
ป้าแต่ก่อนย่างมา รีฮอดพี่น่ะ
เออ
ย่างมาได้เดี๋ยววะไกลบ่ไกล
มากับอันตอนนั้นมากับแม่
อ๋อ
อันแม่แล้วมีลูกค่ะมีกูมีน้องกูแล้วก็อ้ายกูเนาะ
เออ
แล้วก็แม่กูย่างมา แบบว่าเฮือนป้าอยู่ลุ่มนี่เด้
เออ
ป้าอยู่ลุ่ม พากันย่างมา
นี่ทุกคนเส้นทางมันจะน้อยๆนะเนี่ยอันนี้ก็เป็นพลานหินแล้วก็ นี่อันนี้เป็นป่าไม้แปลกหมดเลย โอ้จะตัดแบบนี้เนาะเสี่ยงขนาดได้นี่เอารถจืนตัดนะนี่
เขาจะเฮ็ดทาง
อืม
โอ้ยหนาวหนาว
อ้าว
เย็นมาก
<laughs> ทางนี้ก็มีภูเนาะ ขี่รถเลาะคน
เที่ยว
ธรรมชาติงามอีหลีโอ้แต่ว่าทางอยู่นี่ดีเนาะเป็นทางยางหมดเนาะ
ทางอย่างเบิด ต่างแต่ว่าทางแคบ
เออแม่นแม่นแม่น
อยู่ในเมืองเด้อยู่นอกเมือง
ทางแคบ ทางแคบมันจำกัดย้อนด้วยภูเด้อ
แม่ทางนี้จะ6 เมตรเด้
แม่นบ่
ข้างละ3 เมตร
ทางละ3 เมตร6 เมตร
รถก็ไปยักขึ้นปูน
<laughs> เออ น้ำหนักหลาย อ๋อทุกคนบางนี้
หนาวจังเลย
เออแม่
น่ะเนี่ยต้นมะเกา
ต้นมะกาวต้นไหน
มันยังบ่ออกเบิด
เออกำลังออกเบอร์
บ่
ต้นมะกาว
ต้นมะเกา
โอ้บ้านไอ้คันทาซิเว้าแล้วเขตนอกหน่อยนึงเนาะ
เก็บจาก
ไกลชานเมือง
ชานเมืองโอ้
ชานเมืองก็อยู่แถวพุ่นแล้วว่าชานเมือง
อันเพราะว่ามันจะมี12หมู่บ้านเทศบาลเมืองชำเหนือเนาะ
เออ
แล้วแม่นั่นแถวบ้านกูไป
เออเออ เออ
ราคาแถวอันบ้านจูไอมาเขาจะเอิ้นชานเมือง
เออเออซานกับซาน
เพราะว่าแถว นี่ลงไปมันเป็นชานเมือง
เอานี่คือมีรถหลายแท้
เขาจะมาหายที่มาสวนเขา
โอ้ แต่ว่าตัดไม้แปลกเด้อโอ้
เออโอ้
โอ้ลงมานี่ก็มีหมู่บ้านนึงอีกโอ้แต่ว่าซำเหนือนี่มีแต่คนเฮือนหลังใหญ่ๆเนาะมึงเนาะ
หนาวเด้
โอ้ มีแต่เฮือนหลังใหญ่ๆเอาไง
เฮ็ดเทือนดีไว้กันหนาว
เออเฮ็ดเฮือนดินจังกันหนาวแม่นๆบ้านปุงค่ะมาฮอดบ้านปุงเนาะ
บ้านปู
โอ้อันนี้ท้องนางามขนาด
ถามเขาลงมาห้วยน้ำมันใส่อ๋อ
เออลองเบิ่งเนาะ
เข้าไปเขาก็ต้องมาเนาะ
เออ
มันจะใสๆเห็นปลาเลย
เออ
แต่เพราะว่าอาจจะนี่มันจะเห็นบอกว่าเพราะว่าฝนตกเมื่อวานนี้
อ๋อ เออเออ
ลงนี่กันเนาะ
แล้วนี่วะ ลองเบิ่ง
นี่ลงฝน
นี่
ลองปู
อันนี้เป็นหมู่บ้านปุงเนาะแล้วเขาเจ้าขายอีหยังวะ
บาดปู เอาไปได้ค่ะ
บ่ได้ขายนี่วะ
นี่อู้น้ำใส
ใส่กูบ่เห็นปลา
ไข่ลูก
ฝนตกมึง มีป่าอยู่อ่ะ
ตะกี้มีดอะ
เฮ้ยเดี๋ยวน่าจะบ่มีแล้ว มีอยู่แต่ว่ามันมีน้อย
น้ำขุ่นบ่เห็นคันธรรมดานี่ทะเลสิแล้วมันจะเริ่มมี
น้ำขุ่น เนาะ เนาะ
ไป
ไปทางเดียวบ้านได้ไปทางนี้วะ
มาได้ไปฟุตนี่
อ้าวแล้วเขาสิมานี่ให้เดี๋ยวสัน
พาเลาะพาเลาะ
เออเลาะเลาะ โอ้อันนี้หนอง ว้าว
ดอกบักหา
นี่ดอกคาย
ดอกบักไม้
ดอกคาย
เวลาเดิม
ฮะ
เวลาเดิม ไปเบิ่งบ่
เป็นอะไร
ฮะ
อ๋อ ฟ้าข้างหลังนี่คือใหญ่ใช่ปะ
นี่ดอกอันนี้ดอกมักจอก
อ๋อได้หมกจอง
ดอกมักจอกหรือมักมันวะ
เออสีขาวๆ
มักจอก
เป็นสีขาวๆทุกคนไป ว้าว โอ้หมองนี่งามโอ้โหฟ้าอีหยังทุ่งนาคุณตอนนี้
ห้องไหน
ฟ้าทุ่งนาหลายค่ะทุกคน
จับ
ทุกคนเบิ่ง นี่คือทุ่งนา มอนรถกันดูฟ้า ฟ้าทุกคนเบิ่งนี่ พุ่น แบบนาอันนี้น่าจะหลายคนน่าจะหลายเนาะหลายเจ้าเนาะ
เนี่ย
ฟ้า
เฮ้ยแบบง่ายๆ
อันนี้เอิ้นบ้านเดี๋ยวกับบ้านปุงเนาะเมื่อกี้
บ้านปุ้ง
บ้านปุง
บ้านปุ้ง
ไปทางพุ่นเป็นบ้านได้อีกนี่
จะมีบ้านกาดบ้านปุ้งบ้านกลางหัวเสียง
อ๋อโอ้อันนั้นเป็นเฮือน
บ้านอีไออยู่บ้านหรือว่า
เอา
บ้านการเหรอ
บ่ฮู้นำแหละ
โตถามกัน
<laughs> โอ้เบิ่งงัวกินน้ำเต็มเลย เออ เอ ธรรมชาติงามอีหลีทุกคน นี่ทุกคน ตอนนี้ก็คือเรามาฮอดบ้านอหย่างวะ
ก็ยังอยู่บ้านปุ้งอยู่
บ้านปุ้งอยู่อ่ะเอาแล้วมันทางไปใส่หมด
ถ้างานเส้นนั้นเฮามาเมื่อกี้แหละ
เอาไหมน่ะ
เอออันนี้มันลัดใส่กัน
โอ้อุ้ยอันนี้เป็นน้ำซ้ำมันเหรอ
อันนี้แบบ
เออ
เออ
นี่ก็น้ำซ้ำมันคือน้อยแท้มึงเข้าทางก็จะรถง่ายมา
เออ
นี่ โอ้ มันไหลผ่านนี่เนาะ
ใส่ มันใส่ก็ละนั้น
แสดงว่าเข้ามาอาบน้ำอาบไหนเด็กอะ
อันนี้น้ำบ้านปุ้งก็เออ
น้ำบ้านปุ้ง เออ
แต่มันก็เป็นโลจะโฮมเลย
มีกุ้งมีปลา มีอะไรวะนี่
มี
อ๋อ
หนาวนี่บ่มีเห็นคนหาปลา
เนาะ <laughs> แต่ว่าอยู่ชำเหนือจะเป็นน้ำน้อยๆแบบนี้คล้ายๆน้ำห้วยเนาะ ก็ไหลอย่างนี้ตลอดปีแม่นบ่
แล้วนี่จะเราปี
โอ้ ถ้าน้ำขึ้นก็ขึ้นท่วมอันนี้เนาะ
เนี่ย
เออ ไป มึงใส่เลขเดี๋ยวนี้
เดือนหนึ่ง
เออ
มันตัดเป็นทาง
เออ
หนาว
ฟ้ามาฮอตนี้เย็นขนาดทุกคน โอ้ส่วนผักเขาเจ้าเต็มเลยเนาะเนาะ
อยู่บ้านได้ผักละ
เออเนาะ โอ้โห มาที่ไหนก็เจอแต่เพื่อน อย่านะ อย่านะไอ้อย่านะ ตอนนี้เรามาฮอดบ้านเด้อบ่ฮู้เลยเนาะน้องอู้บ่ฮู้บ้านหยังเลยตอนนี้ โหแต่ว่าเขตนี้ตุกว่าเป็นเขตกสิกรรมเนาะ แบบแต่บ้านขี่มาก็จะสังเกตเห็นเขาเจ้าเฮ็ดสวนพอกสวนผักแล้วก็มีหนองปลา
มีหนองฝา
เออ
เดี๋ยวจะตกใจเด้อ เอาลงภูมาแล้วมันขึ้นเลย
แม่ โอ้มึงสวนผักเขาเจ้าตู้เว้ยโอ้ทุกคนคักขนาดน้องอู้มักที่มันมีน้ำห้วยแล้วก็มีสวนผักแบบ เอาน้ำนี่โคตรคักเลยเนาะ
เป็นกสิกรรมเขา
เออ เขามุงอู้ผักกาดงามงามมึงเว้ย
เฮ็ดเขื่อนนะเฮ็ดอย่างวะกสิกรรมแบบอัน
ปลอดสารพิษ
ปราสาทพิธนะ
อันนี้ก็เป็นหนองปลาเนาะ
อันนี้กระดองฟ้า
นี่ คักเนาะจะอยู่ตีนภูแบบนี้เลย จะบ่แห้งบ่แห้งหมดปี
อันนั้นมันต้นมะเกาเดี๋ยว
ต้นมะเก้าเป็นต้นหยัง
กูก็บ่ฮู้อธิบายให้มึงฟังเพราะว่า
<laughs> บ่มีเยอะเห็นเนาะ
เวลามันดอกนะคะโบด
อ๋อแม่นบ่
เออ
มันดอกเดือนใด
ประมาณกลายประมาณเดือน4เดือน 5
โอ้ป้ามันก็จะปลูกผักไหม เต็มเลย คักขนาด
ประมาณเดือน4เดือน5 ดอกขาวเป็นพวงเลย
โอ้คนเดือน4เดือน 5 ดอกขาวชมพู
มันจะมีดอกไม้ทุกงามงาม
ป้าตุกสวนผักนั่นแม่งามขนาด
เนาะ
อ๋อ
อันนี้บ้านเฮามงบ้านเฮามง
เอออันนี้บ้านเผ่ามงกันบ่ อ๋อ โดนบ่ฮอดบ้านไอ้นี่
โอ้ยังไกลเลยยังบ่ฮอด บ่ฮอดดอกมื้อนี้น่ะบ้านอ้ายน่ะเฮา
มันไกลแฮงมาพุ่นน่ะ
มันแน่นฮอดดีกับแม่ มันก้างก็ละแม่ บัดองค์ยังไม่ฮอด ฮอดบัดองค์ โอ้ย เจ็ดกสิกรรมเด้บาดนี้ไอ้ มาทางบ้านกัน ต้นไม้ช่วงนี้ก็ยังบ่มีใบเนาะบางต้น มันบ่ทนหนาวใบมันก็ร่นเบิดอันนี้
เฮามาฮอด บ้าน ถ้ำพระเนาะ เฮาฮอดบ้านถ้ำบ่หรือบ้านอะไรสักอย่างบ้านถ้ำ อันนี้แม่นทางขึ้นไปถ้ำพระเนาะ
ยางขึ้นเอาเด้อ
<laughs> ยากขึ้นเหรอวะ สิคะแบบเดี๋ยวว่า ตอนนี้ก็คือกำลังจะ ย่างไป ย่างขึ้นไปถ้ำพระ นี่ทุกคน ทางขึ้นไปแนวนี้เนาะสาธุบุญฮอดยอดถึงได้มา เขานี่บอกขึ้นทางนี้บอก เพิ่นให้ขึ้นไปอยู่อ่ะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นให้ขึ้นไปบ่เนาะ อันนี้ก็คือเป็นเขต ของ บ้านถ้ำพระเนาะ เป็นทางน้อยๆแบบนี้ทุกคนทางไปนะทางมาจะเป็นทางน้อยๆแบบนี้ สาธุ นี่เนาะอันนี้ก็คือทางขึ้นไป เดี๋ยวถ้าตุกมาก่อน ค่อยไปพร้อมกัน นี่ทุกคนตอนนี้เฮามาฮอดเฮาขี่มาฮอดบ้านถ้ำพระเนาะแล้วมาเจอ
วัด
วัด ที่ว่าเพิ่นว่าขึ้นไปนี่จะมีถ้ำพระเนาะน้องอุกะสาธุบุญฮอดยอดถึงได้มาเนาะ <laughs> เฮาลองขึ้นไปเบิ่งนำกันเนาะว่าเป็นแนวเด้อ
ตุกพาอูมาเที่ยว
แม่นตอนนี้เราออกมาจากซานออกมาจากตัวเมืองซำเหนือไกลเติบบ่เนาะ
เนี่ย
ขี่มาติ๊กๆโอ้ยกายมึง
ประมาณ6 กิโลเมตร ไกลว่ะ
กาย สิปลายแล้ว
ที่ปลายกิโลแล้วอ่ะ
โคตรเคี้ยว
บ่ได้เบิ่งปลายจ้ะ
ผ่าน 3-4 หมู่บ้านแล้วเนาะ
ไปบ่อนใดก็ได้ขึ้นภูได้อู้
มา แม่นเพิ่นว่าอยู่ในนี้จะมีเป็นถ้ำละสิมีพระว่าสิตุกแม่นบ่
แม่น ตะกี้เพิ่นบ่ได้สร้างอันนี้เทื่อเพิ่นหากะสร้างบูรณะใหม่
อ๋อ บูรณะใหม่เนาะ เฮาว่าก็สิพาทุกคนมาเบิ่งนำกันเนาะซึ่งก็เป็นครั้งแรกของน้องอูที่ได้เห็น ตุกมาแต่เทื่อ
ตุกว่ะ
เออ
ตั้งแต่น้อยจนใหญ่ซะ เพราะว่า
ยังบ่
แต่ก่อนหั้นน่ะเพิ่นพา
เออ
ส่ง ส่งพระ
แต่ละปี
ตอ นสงกรานต์เนาะเพิ่นพาส่งพระเก้าวัด
เออ
ขี่รถมานํเพิ่นตลอด
เออ เออ นี่ โอ้นี่
โอ้ยเหนื่อย
<laughs> สาธุ โอ้พระมีพระอยู่องค์ อยู่ลุ่มนี่
เชิงพุ่นแล้วก็ไปใกล้กัน
สาธุ นับกัน ไปนี่
ขึ้นอีกแล้วเด้อ
ฮะ
ขึ้นภูอีกเด้อ
แม่นขึ้นภูอีกแล้วเนาะ ลูกจับกันดู
พระไปตุกไป
<laughs> เกือบหลุด
ตุกไปพาน้องอู่ขึ้นภูอีกแล้วให้จ้อย
เดี๋ยวอัน เกือบหลุด
นี่ไป ขึ้นไปนะจ๊ะ
ขึ้นไปถึงนี้เนาะ ไก่บ่
ก็ใกล้ที่คือคง
โอ้
อันนี้แม่ตัวนี้แม่ตัวเก่า
โอ้มันเอาก้ามหอยแครงเฮ็ด เห็นบ่ โอ้
ไม่ได้มาหลายปีแล้วนะตั้งแต่ไปอยู่เวียงบ่ได้มา
เห็นบ่ อ๋อ
เพิ่นบูรณะหลายแล้ว
เนาะ ถ้ามีปีใหม่ฟ้าใหม่ก็มีคนมา
มันตลอด
โอ้ สาธุ โอ้ โอ้อันนี้เป็นถ้ำในนี้
เขาน่าจะเข้าไปได้เนาะ
บ่เข้าดอก
เพิ่นบ่ได้เปิดให้อันนั้น
โอ้อันนี้เป็นถ้ำหมู่ในนี้แล้วมีพระอยู่ในนี้เนาะ สาธุบุญฮอดยอดถึงลูกได้มาลูกมา ข้ามาเรื่อย ไปเอาลงไปวันนี้
อันนี้ต้นโพ
โอ้ยต้นโพ ไป โอ้ยดัง
ตัวนี้อะ
<laughs> ทุกคนตอนนี้เรามาฮอดหลังจากที่ไปถ้ำพระมาเนาะไปถ้ำพระมาแล้วก็
เพราะว่าเฮือนการก่อสร้าง
ลงมาขี่รถมาแล้วก็มากลับมา ตัวเมืองซำเหนือคืนแล้วตุกพามากินข้าวปุ้นซำเหนือเนาะ นี่
อันนั้นได้เลย
ว้าอยากจะกินหมด
ตัวนั้นก็คือ
หลายแท้
แต่แนวว่านั่นนะแต่เวลาเขียนเจอเขาต้องเขียน
ข้าวปุ้นซำเหนือบ่เคยกินจักเทื่อนี่เป็นครั้งแรกเนาะ
ดิน ได้มาจากการสืบทอดมรดกแต่เฮือนเป็นสิ่งก่อสร้าง
ตุกต้อง
เขียนว่านั่นนี่เด้อ
มา
เอาน้ำไก่เฮ็ดว่ะ
อันดับโลกพัก
แม่น
โอ้อันนี้จะเป็นน้ำไก่
หาเบาๆตอนเวลาเขาเขียนอยู่ในหัน
เส้นข้าวปุ้นนี่เด้ คั่นเองว่ะ
เฮ็ดเอง มีโรงงานอยู่ลุ่ม
โอ้ เดี๋ยวซีมก่อน
ที่ดินแล้ว
มันๆเนาะ
แซ่บ มัก <laughs> แซ่บแซ่บ อ๋อต้องปรุงอยู่วะนี่
ปรุง
บ่ปรุงแล้วค่อยนะ
ข้อยใส่อันนี้ ใส่มักเผ็ด
แซ่บแล้วบ่ใส่หยัง
ติดการปรุง ติดการปรุง
เป็นฐานะเป็นเจ้ากรรมสิทธิ์ที่ดิน เขียนเสื้อตัวนี้แหละ
ขอบใจ
มีดินกับเจอ
อ้าว เหยื่อบ่ได้ใส่ให้นำกันวะ
เพื่อนเป็นสิ่งสร้าง
ใส่
แต่ว่าให้กลับอีกสิวะ
หน่อยหนึ่ง
ว้าน่ะรถ
เอาให้ใส่อีก
เอาอยู่นี่มาเขียนอยู่นี่
แล้วแต่คนมัก
นี่เนาะ เหยื่อให้อีก ตุกเบิ่ง
ใส่อีกก่อนเด้อ
อ๋อบ่มีใส่
นี่เนี่ยข้าวปุ้นซำเหนือจะรวมกันเอาแบบนี้เลย
เออ
มีมักปีมีผักสลัด
บอกตัวเสื้อนี้ตัวเสื้อนะได้มาจากการสืบทอดมรดก
แล้วก็มีหอม แล้วมีกะหล่ำปี
เออแล้วถ้าอยากอันบ่พอก็ตื้มใส่เองแม่นบ่
แม่นเรามักส่ำใดเราใส่เอง
อ๋อเดี๋ ยวใส่อีก
แต่มันพูดยาแล้วก็หาว่าเป็นโอเป็นวง
ปุ้น ถ้วย 15,000 กีบทุกคน 15,000 กะ
นะ
50ปลายกว่าบาทเนาะ พอกินได้อยู่แซ่บ
ยา
ลอง
ว่าเลย
แปลกว่ะ
จำ
มีผู้
ทิชชู่บ่มีว่ะ
ร่วม
เอ้ยขอทิชชู่แหน่ ขอทิชชู่แหน่
กันเพื่อนหลังนี่ซื้อเขามี10พวงแท้โอ้
แต่แซ่บ
มี10พวงซื้อต้องซื้อแท้โอ้
<laughs>
ซื้อต้องเขาแล้ว
แซ่บ ข้าวปุ้นน่ะบ่เคยกินข้าวปุ้นซำเหนือจักเทื่อ <laughs>
ซื้อแล้วเขาเสนอเชิญ เพราะมันก็เป็นสิ่งสร้างแต่
มีเลือดอีก
ดินเนี่ยเขา
มีเลือดมาให้อีก
ดินนี่นะ จังหวะดินนี่หัน อันเพื่อตั้งอินนี่หันเป็นสิ่งของคน
คุณจำแล้วบ่ซิมนะ
ไม่มีเหตุผลเพียงพอแล้วเขาเสนอเชิญเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นสิ่งสร้างมันบ่เงินล่ามัน
โอ๊ยเป็นหน้าใส่ตัวเอง
แจ้งบ่
เงินเด้
แจ่บ
ทุกคนตอนนี้ก็คืออู้สิลองกินข้าวปุ้นซำเหนือครั้งแรกเนาะบ่เคยกินจักเทื่อ
ดีแล้ว
เขาเจ้าจะเอาน้ำไก่เฮ็ดเนาะ
แต่ว่าวันนี้นะ เวลาเขียนน่ะนะอยู่นี่นะสถานะต้องเป็นเจ้ากรรมสิทธิ์ที่ดิน เขาเขียนแต่ว่าที่ดิน ก็เลย กับเดิม เพื่อนเป็นของทาง
เอาอันนี้ใส่แม่แซ่บ เด้อ
เขาต้องกับกะปิเนาะ กินข้าวปุ้นอยู่ลาวหรือว่ากินเฝออยู่ลาวมันต้องกับกะปิ
มันจึงแซ่บ
ไอ้นี่เนาะไอ้ตัง
มันเป็นกับกะปิ
บอกเสียเมื่อไหร่ว่าข้ามกินแล้วก็เนาะ อันว่า
กูบ่ปรุงเลยล่ะ มีมะเขือแห้งนะกับน้ำก็มี คำบ่หมัก
มันมี ทุกสร้างเป็นภายหลังเป็นคนเป็นเมียกันมาแบบนี้ เสื้อแท้
อืม
อ๋อดิ้นนอกดิ้นนอก
ดิ้นเนาะ
ดิ้นนอก
ไอ้นั่นไอ้ชุบเบอร์เลย
เผ็ดบ่
ครับ
มักเอื้อดเลย
อืม
มักเอื้อด
มักเอื้อดอ่ะ
อืม มักเผ็ดนี่แม่เอิ้นมักเอื้อด
เวลาเขียนใส่ตัวนั้นนะ
ตะกี้ก็เอิ้นมักเอื้อดแหละไปเวียงเขาท้วงหลายแล้วเอิ้นมักเผ็ด
แซ่บแซ่บ
สถานะของเป็นสถานะ กันไปซื้อ แต่มันเรื่องของยอมซื้อซื้อซื้อแต่ว่าที่นั่นนะ ต้องได้บอกแจ้งว่า ได้มาจากการสืบทอดสถานะของเรื่องที่เป็นเริ่ม
แซ่บ
แล้วเสื้อแล้วโอเคตรงนั้นนะแต่ว่าที่เพื่อนตัวนี้ ได้ซื้อ เขาเสนอมาแล้ว มีของซื้อ ซื้อคือสองคนนั่นแหละแต่ว่าที่ได้เขียนนะฮะ
ทุกคน รสชาติของมันก็สิเป็นแบบ คล้ายๆข้าวปุ้นน้ำกะทิอะไรเนาะแต่ว่าเขาจะเอาไก่เฮ็ดเอา แล้วแต่ว่ารสชาติของมันนั้น มันจะบ่หวานแห้งแล้วมันก็จะบ่นัวแห้งมาบ่นัวแห้งมันจะรสชาติอยู่ ประมาณกลางๆน้องอูมักรสชาติแบบนี้แหละบ่มักรสชาติที่แบบมันนัวแห้งหรืออันเดอแห้งอะนะ แบบ กะทิก็บ่หลายปานใดแล้วมันก็ บ่เข้มข้นแห้งอะนะแต่ว่าน้องอูมักรสชาติแบบนี้แซ่บ ถ้าไผได้ไปได้มามากินข้าวปุ้นชำเหนือทุกคน
มีสารโค้งลางแต่ว่าผมบอกว่าเสียแล้วเนาะเขาเฮ็ดสารโค้งลาง
เฮ็ดคือแม่เฮ็ดแบบ
เหลือแต่น้ำนะทุกคนน้องอูกินหมดเลย กินหมดก่อนตุกอีกตุกยังบ่หมด บ่มีจ้อยรุ่นนี้ นี่เนาะทุกคนนี่ก็คือแบบ
ขึ้นผู้ร้ายกับบ่จ้อย
เอาบรรยากาศไปเลาะขี่รถเอาบรรยากาศทุกคนมาฟังแล้วก็มาจบที่การกินอาหารเนาะเพราะว่ากองทัพก็ต้องเดินโดยท้อง หลังจากนั้นกะคลิปนี้เราก็สิลาทุกคนไปก่อนนะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องอูกับน้องตุ๊กเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อทุกคนมีหลายคนว่าซอกซื้อซองน้องตุ๊กบ่เห็นก็แค่พิมพ์คำว่าสาวซำเหนือเป็นภาษาไทย
สาว แล้วก็ตามด้วยภาษา
แล้วก็ตามด้วยภาษาอังกฤษสาวซำเหนือแต่ว่าเขียนภาษาไทยมันก็ออกให้เนาะทุกคนเนาะแล้วก็ น้องอูได้ฝากลิงก์ซองน้องตุ๊กอยู่ที่เพจน้องอูล้องชานเนาะอยู่ในเพจ Facebook น้องอูล้องชานเนาะเข้าไปเบิ่งได้เนาะถ้าไผพิมพ์บ่ถูกก็เข้าไปในหั่นแหละก็ไปกดเข้าลิงก์หั่นแล้วก็ฝากไป Subscribe ให้น้องตุ๊กได้เนาะ
จะได้คนคนเหรอ
<laughs> เออ แล้วก็สิพาเบิ่งว่าน้องตุ๊กสิพาน้องอูไปไสเพราะว่าน้องอูจะมีแผนอยู่บ้านน้องตุ๊กประมาณ10มื้อเนาะแต่ว่าเฮายังนัดมื้อกันอยู่เนาะว่ามื้อใดจะไลฟ์สดเพราะว่าช่วงนี้ก็คือแบบยังบ่ทันพร้อมที่จะไลฟ์สดเนาะ <laughs> เดี๋ยวว่าสินัดแผนกันมื้อใดไลฟ์สดแล้วเดี๋ยวสิมาแจ้งอยู่ใน อัน YouTube เนาะว่าสิไลฟ์สดอยู่ YouTube มื้อใดก็ ฝากทุกคนติดตามได้เนาะว่าเฮาสิมาไลฟ์สดมื้อใดแล้วก็สิอยู่บ้านน้องตุ๊กจักมื้อสิเฮ็ดหยังแด่อันนี้สินะ แต่ที่แน่ๆก็คืออยู่บ่เกินวันที่20หรือ21เนาะเพราะว่า วันที่24มีดองอยู่ล้องชานก็ต้องได้กลับไปจังซี้นะ ค่ะ นี่คลิปนี้ก็คือต้องขอบใจตุกเนาะเพราะว่าคันถ้าบ่มีตุกน้องอุกอะมาซำเหนือบ่ได้เนาะบ่มีไผพาลิ้นพาเที่ยวแบบนี้เนาะขอบใจตุกขอบใจแม่พุทธขอบใจพ่อชื่อหยังก่อนอีพ่อ
พอซื้อไพ่
อ๋อขอบใจอีพ่อไพเนาะขอบใจแม่พุทธแล้วก็ขอบใจตุกเนาะที่เบิ่งแยงดูแลอย่างดีเนาะแต่งกินแซ่บให้กินตลอด
และก็ขอบใจน้องอูเนาะที่มายามบ้านน้องตุ๊ก
<laughs> เพราะว่า
เพราะน้องตุ๊กก็บ่เคยพาหมู่คนใดมาหาก็พามาคนทำอี
อู้เป็นคนแรกเนาะที่ได้มาบ้านน้องตุ๊กหมู่น้องตุ๊กอู้เป็นคนแรกที่ได้มาคลิปนี้เราก็สิลาทุกคนไปก่อนเด้อฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราสองคนเด้อว่าเราสองคนสิพาทุกคนไปใส่เฮ็ดหยังก็คือ คลิปของน้องอู้ก็คือเป็นการนำเสนอแบบง่ายๆสบายๆสไตล์น้องอู้เนาะคือแบบไปแบบชิลๆบ่ต้องคิดหยังเนาะทุกคน <laughs> บ๊ายบาย